สวัสดีค่ะ วันนี้น้องยีจะมารีวิว มันจะเป็นกระเป๋าคิตตี้นะคะ แล้วมีลูกอมข้างในนะคะ ดู เป็นอันอย่างนี้นะคะ อย่า อย่างเงี้ยนะคะ มันจะเป็นสีชม มันจะมีสีชมพูกับสีแดงนะคะ น้องยีเลือกสีชมพู ไม่ได้อะไรนะ เพราะว่ามันมีแค่สีเดียวก็ซื้อให้มันหมดหมดไปเถอะ แต่สีแดงไม่รู้นะว่าคะว่ามันจะเป็นยังไงซื้อจากเซเว่นใหญ่นะคะ ตรงสระแก้วนะคะ งงไหมงงไหม อำเภอวัฒนานะคะ ถ้าอยากซื้อก็ตามไปเลยค่ะ ที่อื่นอาจจะมีก็ได้นะ เออ อ้าวอันนี้ นะคะ เห็นนี้นะคะ เขาเขียนมาว่า ลูกลูกอมเคี้ยวหนึบกลิ่นสตรอเบอรี่โยเกิร์ตนะคะ Oh my gosh เอามากินกันเลย เปิดมาก็จะเห็นแบบนี้นะคะ เนี่ยดูเลยคิตตี้น่ารักมาก อันนี้เป็นกระเป๋าหิ้วนะคะ นี่จะลองมาหิ้วกัน โอ้ยโอ้ยโอ้ยกลับหัวกลับหาง สวัสดีค่ะ คิตตี้ด้วย กระเป๋านะคะ ไปโรงเรียน <laughs> อ่ะมาแกะกันเลยดีกว่า นี่เป็นไข่มุกนะคะอ่ายาลีลามาเลยค่ะ และตรงนี้ก็ และตรงนี้ก็เป็นโบนะคะ เออแค่นั้นแหละโอเคและพอพอพอ จะไม่ได้แกะก็แกะออกมาเลยค่ะ นี่เปิดมาก็จะเจอกองทัพลูกอม ทั้งหมดนะคะเอ้ย กล่องกล่อง ดู
คือเรื่องช้างเนี่ยเป็นเรื่องที่ใหญ่ของโลกไม่ใช่เฉพาะในเมืองไทย
นะคะ มาดูตรงนี้เลย
และเป็นเรื่องที่
แป๊บนึงนะคะ
ในหลวงเราเนี่ยนะฮะ ได้สนพระทัย
หอมจังเพราะหอมเน่า
แล้วก็ช่วยเหลือในการแก้ไขปัญหามาตลอด ผมอยากให้คนทั้งโลกได้เห็นว่า
โอเค
ในหลวงท่านมีพระเมตตาต่อชาวช้างอย่างไร
นะคะนี่ ตรงนี้เลยค่ะ
สิ่งที่คนทั่วโลกห่วงก็คือช้างนะเป็นสัตว์ที่คนทั่วโลกห่วง อยากให้คนทั่วโลกได้เห็นว่าวันนี้ช้างเขางดงาม เป็นเพราะ ในหลวงเนี่ยท่านมีพระราชดำริมีพระดำรัสให้ทำงานส่งเสริมให้ช้างอยู่ดีมีสุขอย่างไร
นี่นะคะนี่ค่ะ ตรงนี้ค่ะ นี่ทั้งหมดนะคะ โอเคหมดแล้วนะคะ นี่ทั้งหมดนี้นะคะ นี่จะเอาวางไว้ทั้งหมดตรงนี้เดี๋ยวน้องยินจะบอก เพราะว่า
ถึงแม้ว่าตลอดช่วงเช้านี้จะมีสายฝนโปรยปลายลงมาแต่ว่าทุกคนบอกว่าไม่ย่อท้อแล้วก็จะเดินหน้า
โอเค น้องยินกินไปอันนึงแล้วน้องยินก็ให้พี่พี่เขานะคะ ที่อยู่อีกห้องนึงนะคะเอาไป
ในขบวนช้างวันนี้ได้อัญเชิญพระบรมฉายาลักษณ์ของพระองค์ท่านไว้ด้านบนด้วยเป็นการติดตามเบื้องหลังช้างสิบเอ็ดเชือก
สองเม็ดเลยนะคะ ก็ หายไปสามเม็ดนะคะก็ ไม่นับกันดีกว่า
ที่ทำให้ผม
ว่ามันกี่เม็ด
ได้เห็นช้างไทยและควานช้างแสดงพลังแห่งความจงรักภักดี
นับแบบ
และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ของพระองค์ท่าน
นับแบบ นับแบบ เด็กอนุบาล
ที่มีต่อช้างไทยครับ
ไม่เด็กอนุบาลจะหนึ่งสองสามสี่ห้าใช่ไหมมีอย่างนี้ดีกว่า
กล้าแบบองอาจกล้า ก้าวขึ้นใหม่ กล้าลองกล้าลุย
สอง
สวัสดีครับ
สี่ หก
เดี๋ยวช่วงนี้พักกันสักครู่นะครับ
แปด
ช่วงหน้าเหยี่ยวข่าวเจ็ดสีจะพาคุณผู้ชมไปดูนี่คือ
สิบ สิบสอง
สถานที่ปัจจุบันของศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอัน
มีทั้งหมดสิบห้าเม็ดนะคะ ค่ะ นับเพิ่มอีกสามนะคะในนี้มีอีกสอง
อันเนื่องมาจากพระราชดำรินะครับ จากเมื่อก่อนนี้นะครับคุณผู้ชมปลูกได้เฉพาะมันสำปะหลังเท่านั้นทำไมศูนย์เกษตรแห่งนี้ถึงประสบความสำเร็จมีหลายหน่วยงานอยู่เบื้องหลังครับสักครู่มาติดตามครับ
เพิ่มอีก สาม ในนี้มีสิบสองเพิ่มอีก สามเม็ด มีสิบห้าเม็ด เย้ โอเคจะมาชิม อันนี้น้องยีนชิมไปแล้วนะคะนี่ หลังก็จะเป็นแบบนี้แต่อันนี้น้องยีนยังไม่ชิมนะคะ ดูในนี้จะเป็นสุกัสมันสุกัสอะ สุกัสรสสตรอเบอรี่ปัก เอ้ย แกะได้แล้ว อ้าวสีมันก็เหมือนกัน
สถิตอยู่ในใจตราบนิรันดร์
กลิ่นเหมือนน้ำหอมเลย
น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณเป็นล้นพ้นอันหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า
ดมน้ำหอม
คณะผู้บริหารและพนักงานบริษัทไทยออโต้จำกัด
กินกันค่ะ
ดังแสงทองผ่องอำพันเหนือชั้นฟ้า
อร่อยค่ะ น้ำลายแตก
ปวงประชาเปี่ยมสุขทุกแห่งหน
อืม
ขอสืบสานพระราชปณิธานองค์ภูมิพล บำเพ็ญตน
อืม
เริ่มความดีที่ตัวเรา ปวงข้าพระพุทธเจ้าขอน้อมเกล้าน้อมกระหม่อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณและสืบสานพระราชปณิธานต่อไป ข้าพระพุทธเจ้าบริษัทปตทจำกัดมหาชนและบริษัทในกลุ่ม
กลับมาลงสนามข่าวกันต่อนะครับ
ครับคุณผู้ชมครับกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเป็นหนึ่งหน่วยงานจากหลายหน่วยงานนะครับที่สนับสนุนศูนย์ศึกษาการพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ
โอเคค่ะ อืม นะคะ ราคาทั้งหมดยี่สิบเก้าบาทค่ะ ค่ะ
ให้เป็นศูนย์เกษตรแบบเบ็ดเสร็จที่ประสบความสำเร็จ ไปดูกับเหยี่ยวข่าวเจ็ดสีครับเชิญครับ
นะคะ มันมีจะเป็นแบบนี้นะโอ้เดี๋ยวเอามาโฟกัสก่อนโฟกัส